มหาติชวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภควะ ติโรกนาทังรัตนตยังอภิปูชโยมะ พระพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ปวงข้าพเจ้าด้วยยัตถาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดมีเมตตาเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมี ญาณบารมีทั้งหลายในทุกภพทุกชาติของปวงข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ ในพิธีกรรมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นมอนกุเวรอุทยานมหาราชท้าวเวสสุวรรณจันทมงคลสถานตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ในพิธีกรรมพิธีการบวงสรวงเบิกเนตรพระมุนีนาคาภุชงค์นาคราชบำเพ็ญธรรม พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทุวิโสธายินะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอาอุอิสะวะสุสุสวะอิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทุวิโสธายินะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอาอุอิสะวะสุสุสวะอิสังฆังบังเกิดเปิ ด เปิดเมืองบาดาลม่อนกุเวรเปิดโลกโลกวิดุวิโสธายินมพุทธายะนมพธมะอาอุอิสวาสุสุสวะอิสหสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสธายิพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ โอมพระเทวานะมามิวิษณุกันเจวะอาจารยาเทวามหาปัญโยนิมิตังนิมิตรังเนรมิตังศิรปนามังโยธาวิเสตังปฏิกนมังภวันตุมีภวันตุตีภวันตุโนอาคชายะอาคชัยเอหิเอหิมามะมามาวันทามิน้อมอัญเชิญองค์พระวิษณุกรรมผู้เป็นบรมครูแห่งการช่างทั้ง10หมู่ท่านคือผู้รู้การโยธาน้อมอัญเชิญพระแม่บายศรีเทวีทั้งห้าราชธิดาแห่งท่านท้าวสหบดีพรหมบรมครูแห่งการบายศรีพระแม่ตานีเงินพระแม่ตานีทองบัดนี้จะได้น้อมอัญเชิญองค์บรมครูผนึกพลังสร้างบารมีด้วยโอมอานทเวศเนรมิตปรำโรงราชพิธียาวรี36ห้องสร้างด้วยทองคำประดับด้วยเพชรนิลจินดาล้วนแต่ของล้ำค่าอันเป็นทิพย์ บัดนี้เมตตาบารมีพระเดชพระคุณพระครูปลัดปฏิพรญาณโสภโนพระครูบาพันแห่งมอนกุเวนพร้อมคณะศรัทธากัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านได้จัดพระพาชัยถวายการต้อนรับคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ได้จัดพระพาชัยถวายการต้อนรับองค์ปู่ฤาษีมุนีนาคราชพุทธชงนาคราชได้จัดพระพาชัยถวายการต้อนรับเทพยดาฟ้าดินอินพรหมทั้งหลายจึงจะได้กราบขอความเมตตาองค์บรมครูช่วยกันโอมอานพเวเนรมิตปรำโรงราชพิธีในการบดลนี้ด้วยเถิด พระครูบาไม่อยู่ใช่ไหมครับเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่ออกมาจุดเทียนสักครู่นี้นะครับโปรยดอกไม้โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่ด้านหน้าประรำพิธีเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ทุกท่านนะครับที่มาจุดเทียนด้านหน้านะครับ โปรยดอกไม้รองบาทองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรยดอกไม้ ต้อนรับถวยเทพเทวดา ต้อนรับองค์พระมุนีนาคาพุทธชงนาคราชโปรยดอกไม้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ยก